อะไรครับ
อันนี้เวลาที่เราจะติดขอบลามิเนตนะครับติดขอบลงเนี่ย อันนี้ระวังเลยนะครับเพราะส่วนมากเนี่ยถ้าติดแบบเนี้ยเดี๋ยวจะทำวิธีที่ผิดให้ดูก่อนส่วนมากจะปิดแบบนี้ นะครับปิดไปเพื่อให้เกิน ขอบก็จริงแล้วก็มาเก็บด้วย trimmer
อ๋อเห็นรอยเว้าเลย เห็นรอยเว้าเลย
ศัพท์ของช่างเนี่ยศัพท์ของจานตั้งขึ้นมาเองว่าเราเรียกว่าสระอาเห็นไหมมันจะเป็นแบบสระอา ก็คือตัวเนี้ย เพราะเดี๋ยวพอเวลาช่างมักจะทำแบบนี้ ทางเนี้ยถือว่าผิดละผิดตรงไหนครับ
เพราะว่ามันเป็นสระ
รอยต่อ
รอยต่อไม่
มันไม่รอยต่อจริงมันต้องอยู่แบบนี้ ถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าอยู่เงี้ยกลายเป็นว่าแล้วถ้าเกิดมาเอาไม้ตัวนี้ยื่นเยอะล่ะมันก็เยอะไปอีก
ใช่ครับ
มันก็จะเป็นสระอาเงี้ยเพราะฉะนั้นรอยต่อจะผิด รอยต่อต้องอยู่แบบนี้
เสมอด้านล่าง
เนี่ยเป็นแนวเดียวกับตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกิดในกรณีที่เก็บแบบนี้จริงๆต้องใช้ใบกบมาสับตัวนี้ทิ้ง ให้ได้แนวตัวนี้ก่อน เพื่อที่จะรอยต่อมาต่อตรงนี้ ถึงจะเป็นสิ่งที่ถูกไม่ใช่มาต่ออย่างนี้นะต่ออย่างนี้ผิดเลยนะ บางทีเรามักเผลอเลยเพราะฉะนั้นวิธีที่เราขี้เกียจมานั่งสับตัวเนี้ยเราก็ทำ ติดให้เสมอเลย
เสมอขอบใน
เสมอในถูกต้องเสมอในไว้ เพราะเดี๋ยวตัวนี้มาชนนี้
ชนพอดี
มันก็จะได้เป็นแนวเดียวกันเห็นไหม นะครับอย่าลืมนะครับ นี้พลาดไม่ได้นะเพราะในกรณีที่เลยเราก็ต้องมาสับ ในส่วนมากจะเผลอเลยกัน
เอาตรงกลางอะครับ
ไม่ต้อง4-5นะครับ
เหมือนกัน
ถ้าอย่างนี้ก็แข็งแรงดีกว่า4-5
ไม่ใช่เดี๋ยวติดบนล่างก่อนเลย